ที่นี่คือ
Hill and Creek อยู่สระบุรี
สระบุรีพระพุทธบาท
ใช่ ให้อาหารกระต่ายครับ
มันเป็นคาเฟ่เนาะ
ใช่ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่มีที่นั่ง แบบในบรรยากาศสวน แล้วก็มี เนี่ยพื้นที่ของกระต่าย
อันนี้ก็ให้อาหารกระต่ายได้ด้วย20 บาท
ใช่
เดี๋ยวดูบรรยากาศ
พอดีโดนกระต่ายตก
นี่ครับบรรยากาศก็จะมี พ่อแม่พี่น้องครับเอาอาหารมาให้กระต่ายครับเขาก็จะมีสัดส่วนเป็นสวนแบบ ให้เข้ามาให้อาหารได้นะครับเนี่ยคนเยอะมาก <laughs> ไม่กินน่ะมา
มันงับไม่ มันไม่เข้าปากเมื่อกี้เนี้ย
เหรอ อันนี้เอาใหม่ เดี๋ยวไปตัวนู้นนี่ครับ
สงสัยเขาเบื่อ
อยากกินอย่างอื่นใช่ไหม ปากอยู่ไหนครับปาก ไม่กินครับไม่กิน กินไหม นี่ตัวนี้กินครับไม่กินครับใส่เขาจะเบื่อครับ
นี่ลองนี่ต้นสีน้ำตาลนี่
เนี่ยกินครับ นี่ครับภารกิจให้อาหารกระต่ายครับ ตัวนี้กินครับ ไม่กินครับ เขาคงเบื่อแครอทเลยครับ
หลอกเราอะ
ไปแล้วครับ เล่นกล้องหน่อยลูก ไปกินโทรศัพท์วะ
เมื่อกี้ เราออกจากที่ให้กระต่ายแล้วก็เดินออกมาก็จะมีเป็นบ่อน้ำค่ะ ทางฝั่งด้านนู้นเป็นศาลาที่นั่ง ลมเย็นตลอดเลย ก็มีน้องเป็ดว่ายเล่นอยู่ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูนะคะ ว่าทางนู้นมันมีอะไร
อ่ะ
นู่น มีสัตว์ด้วย
นกยูงอินเดีย นู้น นอนอยู่ตรงนู้นครับ
สองตัว
นกยูงอินเดีย นี่ครับก็ยังมีทางเดินเข้าไปเรื่อยๆครับโอ้โห พื้นที่ต้องบอกว่าเยอะมากครับมหาศาล นี่ครับ
นี่ เป็นแปลงต้นไม้
แสงต้นไม้ครับ
น่าจะเป็นต้นเฟื่องฟ้านะ
เยอะมาก ถ้ามันนึกสภาพตอนมันบานมันจะสวยมากครับตอนนี้ยังไม่บาน ฝั่งขวาก็มี
แล้วก็ อันนี้เรียกดาวกระจายไหมไม่รู้เหลืองๆ
นี่ครับจุดนี้คือไคลแม็กซ์ของตรงนี้ครับ บ้านหลังนี้สวยมาก สวยประดุจว่าบ้านเราเอง โพสหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปดูอาหารที่เราสั่งไว้ครับไปคุณยุ้ย ข้างนอกก็สวยนะครับ โอ้ย ยังไม่มาเหรอ <laughs> นี่ครับ อาหารได้แล้ว คือทริคนะครับ อาหารก็คือ ต้องเอาเบอร์โต๊ะให้เขาดูชัดๆครับ บางทีเขาเขียนเบอร์โต๊ะผิดของเราเขาเขียนเบอร์โต๊ะผิดครับ จริงๆได้นานแล้ว เราก็เลยรอนานครับต้องไปทวง เมื่อกี้พี่เขาเอาชามะนาวมาให้ครับ เขาบอกขออภัยครับที่ เสิร์ฟผิดโต๊ะครับ เหมือนแบบเขียนโต๊ะผิดครับ ก็เลยไม่ได้เอามาส่งเรา เรารอนานนิดนึงครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็ เคลียร์กันเรียบร้อยครับ ก็ขอบคุณครับนี่ครับ กินกันหมดเลย อร่อยอร่อย สรุปครับ ตั้งแต่เข้ามา
ก็อันนี้ก็ที่ไหนก็คือ Hill and Creek เนาะ ก็ทางเข้ามาก็สวยเลยแหละ แบบมีต้นไม้แบบเป็นซุ้มเข้ามาเลย
นี่ จะเข้ามาทางนี้
ใช่บรรยากาศ
จอดรถตรงนี้
ภายในร้านก็จะแบบ
แล้วก็
เป็นแนวสวนอะเนาะแบบมีบ่อน้ำมีสัตว์เลี้ยงมีกระต่ายแล้วก็มีสัตว์นิดหน่อยตามกรงแล้วก็พอเดินออกไปก็จะเป็นสะพานยาวๆเป็นทุ่งดอกไม้มีที่พักอะไรเงี้ยค่ะสวยดีก็เนี่ยมีนี่ไฮไลท์คือของเด็กอีกอย่างหนึ่ง เด็กที่เด็กเล่นมีบ้านน้อยๆให้เด็กเล่นเด็กสนุกมากอ่ะเพราะว่าให้อาหารกระต่ายแล้วก็ได้มาเล่นตรงนี้เพลินนะคะ
ครับ
โอเคอาหารก็อร่อยแต่บริการดีนะคะ
บริการดีครับ บริการดีครับ ใครอยู่สระบุรีละแวกใกล้เคียงก็
แวะมา
เชิญ ที่
Hill and Creek ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า
โอเค ไป เรากลับบ้านเนี่ย
<laughs> ได้ค่ะ